คลิปนี้จะเป็นการซ่อมคอยที่ขาดเยอะ ผมแก้ปัญหาด้วยการยกคอยขดที่ขาดนั้นออกไปเลย แล้วก็ไปรื้อขดสตาร์ทโช้คหนึ่งโช้คสองจากอีกตัวหนึ่งครับซึ่งมันเสียแล้วแต่ขดนั้นมันยังใช้ได้ ยกขดนั้นมาเลย แล้วก็เอามาลงในขดที่เสียเนี่ยนะครับเรียกว่าตัดต่อพันธุกรรมกันว่าอย่างนั้น คลิปนี้ก็คงจะให้ดูกันแบบคร่าวๆ คลิปหน้าถ้าผมมีโอกาสทำแบบละเอียดให้เข้าใจกันได้ ผมก็จะมาทำอีกสักครั้งหนึ่งคลิปนี้แล้วก็ดูแบบนี้กันไปก่อนนะครับ
นี่เอาออกมาอ่ะอันนี้เราเอาออกมาให้มันมาให้ครบสามเส้นนะ อันนี้เป็นขดสตาร์ทนะมันจะมีสามเส้นไหม ข้างละสามเส้น เดี๋ยวผมจะเอามาใส่อันนี้เปลี่ยนไส้นะครับ ตัดแต่งพันธุกรรมนะฮะนะครับ เวลาลงร่องเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะแบบไปถูกับเหล็กเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีไมล่ารองนะฮะ แล้วลวดเนี่ยนะครับ ลวดเนี่ยมันเก่านะฮะ ลวดมันเก่า มันมีความแข็งกว่าลวดใหม่นะครับ มันไม่ลื่น ฉะนั้นเวลาจะลงร่องเนี่ยก็จะเอาเนี่ย
ผมใช้ถุงพลาสติกแก้วเนี่ยครับ
เนี่ยฮะเอามาตัดเดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นะฮะ นี่ นะมีแบบไหนใส่ไป เนี่ยครับ เนี่ยฮะอย่างนี้นะฮะ ก็เอากันอันนี้ลง นะฮะผมก็จะเอาไปลงตรงนี้นะฮะไปอยู่ในร่องพลาสติกเห็นบ้างไม่รู้เห็นบ้างไม่รู้นะครับ ก็ลง ลงครับ ถ้าเป็นลวดใหม่มันก็ลงง่ายนะนี่ลวดเก่ามันจะลงไม่ง่ายนะฮะลงยาก พลาสติกออกครับ นี่ นี่ครับลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะดึงพลาสติกออกเห็นไหมอยู่ในพลาสติกแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าลงไปหมดแล้วนะฮะลงไปหมดแล้วนะครับนี่ ลงไปหมดแล้วนะทางซ้ายทางขวาครับ ออกมาแล้วนี่เอาอันนี้ออกมาแล้วนะฮะ นี่ออกมาแล้วนะครับ ไป อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยนี่ เสร็จแล้ว ครับอันนี้เป็นรอยต่อเดิมไม่เป็นไรช่างมันไม่เกี่ยวกัน นี่ ก็ เรียบร้อย
ในช่วงนี้ก็ขอเป็นภาพเร็วนะครับเป็นช่วงที่ผมต่อหัวคอยเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยเข้าด้วยกันซึ่งเป็นการอธิบายยุ่งยากพอสมควรเดี๋ยวไว้ผมจะอธิบายให้ในคลิปหน้าก็แล้วกัน อันนี้ผมก็จะเข้าให้ครบทั้งชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าหัวในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะให้มันกลายมาเป็นคอยที่สำเร็จรูปเรียบร้อยครับ ผมวาดไดอะแกรมคร่าวๆเพื่อใช้อธิบายสำหรับการเข้าหัวสายให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายขึ้นครับ
ขดอ่า อันนี้ผมให้เป็นขดรันนะครับขดโชคสองนะโชคหนึ่งนะครับแล้วก็ขดสตาร์ทนะครับ อันนี้ได้สามหนึ่งศูนย์นะครับสามหนึ่งศูนย์โอห์มนะ ต่อมานะครับ เก้าสิบเก้าสมมุติให้เป็นโชคหนึ่ง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด นะเก้าสิบเจ็ดนะครับกดรันนะครับกดนอก สี่ร้อยสิบสามโอห์มนะครับกดรันสี่ร้อยสิบสามโอห์มนะครับ สี่หนึ่งสามอ่าโอเค อ่ะมาต่อกันเลย นะครับ เริ่มจากนะครับ นี่นะโชคหนึ่งโชคสองก็โชคสามนี่ไล่มาเลยนะเออโชคอ่าขดสตาร์ทผม ขดสตาร์ทผมผมตั้งชื่อเพราะว่าเป็นขดศูนย์นะขดศูนย์นะฮะขดหนึ่ง นะครับแล้วก็ขดโช้คสองเป็นสองนะขดโช้คสามเป็นสามนะผมตั้งชื่อให้มันแบบนี้นะอ่ะอันนี้ผมตีซะว่าขดสตาร์ทชื่อขดศูนย์นะแยกออกมา แยกออกมาขดศูนย์นะ เอาขวาออกเอามือขวาวางไว้อย่าไปใช้มันเก็บไปเลยนี่เก็บไว้เป็นเป็นสตาร์ทนะ อ่าซ้ายนะครับใช้ซ้ายนะครับ อ่าศูนย์ต่อหนึ่ง นี่ฮะศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง ศูนย์ต่อหนึ่งนี่หนึ่งอยู่นี่นะศูนย์ซ้ายนะครับต่อหนึ่งขวา ศูนย์ซ้ายต่อหนึ่งขวาเป็นเบอร์หนึ่งนะ อ่าแล้วก็ หนึ่งหนึ่งซ้ายว่างเห็นไหมหนึ่งซ้ายมาต่อสองขวา เป็นเบอร์สองนี่หนึ่งซ้ายต่อสองขวาเป็นเบอร์สอง นี่ต่อสองขวานี่ มาสองขวาเป็นเบอร์สองนะครับ อ่ะแล้วก็สองซ้ายต่อสามขวา ต่อสามซ้ายอย่างนี้อันนี้อันนี้ต่อต่ออย่างนี้เลยนะต่ออย่างนี้เลยนะเป็นเบอร์สามนะครับ นี่ต่ออย่างนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ผมรู้สึกว่าจะออกกับทางถ้างั้นนะนี่ต่ออย่างนี้นะครับต่ออย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเบอร์สามนะครับ เบอร์สามนะครับก็คือนะครับสองซ้ายนะครับต่อสามขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขดรันนะฮะนี่จะเป็นขดรันนะครับตันกับ ซี นะครับ นี่อย่างนี้ นี่ขดสตาร์ทนะครับก็เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองเบอร์สามนะครับอ้าวครบแล้ว
สวมปลอกทนความร้อน รอยที่เราต่อระหว่างขดต่อขดเอาไว้ แล้วก็มัดเชือกเก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้า หัวสายกันต่อไป
อ่าเรียบร้อยนะครับ ครบทุกเส้นนะครบทุกเส้นเอาวัดโอห์มรวมก่อนก็ได้วัดโอห์มรวมก็ได้นะ โอห์มรวมก็วัดที่สายสีเทาเนี่ยนะครับกับสายสีเนี้ยสาย C เนี่ยฮะ ดูนะครับ เก้าร้อยยี่สิบโอเคนะครับผ่าน โอห์มรวมเก้าร้อยยี่สิบ เรามาดูที่ตรงกับที่เราคำนวณไหม นะเก้าร้อยยี่สิบนี่นะเก้าร้อยยี่สิบโอห์มรวมนะ เก้าร้อยยี่สิบนะครับ อ่ะ สามร้อยสิบ บวกกับเก้าเก้าถ้าเป็นสี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้า สี่ร้อยเก้าเป็นห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้า ห้าร้อยเก้า ลบสามเหลือห้าร้อยหก ห้าร้อยหกนะครับห้าร้อยหก ห้าร้อยหกเป็นเก้าร้อยสิบหก เก้าร้อยสิบเก้าโอห์มนะฮะ อ่าโอเคนะฮะที่เราวัดที่เราวัดเนี่ยรวมได้เก้าร้อยสิบเก้าวัดได้ร้อยเก้าร้อยยี่สิบก็ถือว่าโอเคนะฮะ ตรงเป๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าพันเก็บ นี่ครับก็สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชุบวานิชนะฮะเดี๋ยวเราไปชุบวานิชกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปชุบวานิชเนี่ยเราวัดโอห์มรวมขั้นสุดท้ายกันก่อนครับว่าใช้ได้หรือเปล่า พอเดี๋ยวเราไปชุบวานิชปุ๊บเนี่ยนะครับค่าโอห์มมันจะต้องเพี้ยนเพี้ยนนะฮะ แล้วก็ต้องรอให้มันแห้ง เก้าร้อยยี่สิบนะฮะเหมือนเดิมนะครับโอเคผ่านเรียบร้อย ชุบวันนี้กันครับ